สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพี่ดาหรือแม่ดาแม่นปั๊วะนะคะวันนี้พี่ดาแม่นปั๊วะจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีตุลว่าเป็นอย่างไรบ้างประจำเดือนเมษายนนี้ อันดับแรกเลยคือจะพูดเรื่องเกี่ยวกับงาน อันดับที่สองก็คือการเงินอันดับที่สามความรักอันดับที่สี่ก็คือสุขภาพร่างกายนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้วพี่ดาจะมีสิ่งแนะนำดีๆก็คือการเสริมดวงว่าเราควรไปทำบุญแบบไหน นะคะให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรือง ก่อนอื่นเลยนะคะพี่ดาขอแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดาหรือแม่ดาแม่นปั๊วนะใครที่แชร์ให้พี่ดาหรือแม่ดาแม่นปั๊วพี่ดาก็จะกราบขอบพระคุณงามๆเลยนะคะ คนที่แชร์ให้พี่ดาพี่ดาก็ขอให้สวยสวยสวยรวยรวยรวยนะคะขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างสูงเลย นะคะสำหรับท่านที่แชร์ให้พี่ดา นะคะขอบคุณมากๆนะคะที่มาดูคลิปพี่ดาทุกๆคน นะคะแล้วก็ อันดับแรกที่พี่ดาจะพูดถึงก็คือ การงานการงานของชาวราศีตุลประจำเดือนเมษายนนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างการงานคุณกำลังร้อนรนอยู่นะคะในช่วงนี้แล้วอยากจะเปลี่ยนงานมาก นะคะช่วงนี้นะคะของคุณเอง เอ่อถ้าอยากจะเปลี่ยนงานคุณก็จะได้งานที่ทำคุณให้ติดต่อเพศตรงข้ามนะคะแล้วคุณจะได้งานแล้วก็คนที่ ไม่เปลี่ยนงานก็คือจะมีงานเยอะขึ้นวิ่งไปทางนู้นทางนี้ก็จะเป็นแต่งานนะคะคือจะคือพูดง่ายๆว่าช่วงนี้เหนื่อยหน่อยก็จริงแต่ให้ระวังเรื่องอารมณ์ ถ้าคุณที่มีลูกค้านะคะก็ระวังเรื่องอารมณ์กับลูกค้านิดนึงลูกค้าอาจจะยียวนกวนประสาทคุณหน่อย นะคะแต่การค้าขายธุรกิจคุณไปได้สวยมากสำหรับชาวราศีตุล นะคะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้ก็ถือว่างานคุณเข้ามาทุกทิศทุกทางแต่ให้ระวังเรื่องอารมณ์ที่อย่างที่พี่ดาบอก นะคะแล้วคนที่กำลังที่จะหางานเสริมที่จะทำคู่กับงานประจำคุณก็ ทำได้เลยค่ะไม่ต้องลังเลใจช่วงนี้เป็นโอกาสดีๆของชาวราศีตุลประจำเดือนเมษายนนี้นะคะถือว่ามาแรงมาก นะคะมาในสิ่งที่ดีๆนะคะแล้วต่อมาคือเรื่องการเงินการเงินของชาวราศีตุล ในขณะเช่นเดียวกันนะคะงานมาเข้ามาเยอะมากรายจ่ายก็เยอะนะคนที่เป็นหนี้เป็นสินเดือนนี้ถ้าคุณไม่สร้างหนี้เพิ่มคุณมีโอกาสที่จะหลุดหนี้หลุดสินได้นะสำหรับชาวราศีตุลหรือว่าหนี้สินคุณเบาบางลงอ่ะคุณจะสบายอกสบายใจมากขึ้นสำหรับชาวราศีตุลในเรื่องการเงินแล้วถ้าคนชอบเสี่ยงโชคนะคะคนที่ชอบเสี่ยงโชคก็คือ อ่าคุณต้องเสี่ยงโชคกับผู้ชายที่รุ่นลูกรุ่นน้องเรา นะคะจะให้โชคให้ลาภ นะคะแล้วคนที่กำลังจะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆคุณทำได้เลยนะคะช่วงนี้สวรรค์กำลังเปิดทางเพราะมันมีเลขหนึ่งเจอห้าหนึ่งเจอห้าเป็นดาวที่เกื้อหนุนเป็นศิษย์เป็นอาจารย์เมื่ออดีตชาติคือจะทำให้คุณแบบ เจองานดีๆหรือมีคนช่วยเหลือคุณนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินเช่นเดียวกันนะคะแล้วเรื่องต่อมาคือเรื่องความรักความรักช่วงนี้พี่ดาบอกได้เลยว่าคุณเองทั้งสองทำงานเหนื่อยกันทั้งคู่เลยจะทำให้มีอารมณ์ถกเถียงกันนิดนึงนะคะจะยียวนกวนประสาทกันแน่นอนความรักจะไม่ค่อยโรแมนติกเพราะว่าคุณทั้งสองมุ่งงานมุ่งเงินกันมากเกินไปนะคะคุณต้องหาเวลาที่ ไปดินเนอร์กันหน่อยนะคะหรือไปทำบุญจูงมือเข้าวัดนะคะแล้วคุณก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะประสานสัมพันธ์ในเรื่องความรัก ได้ดีขึ้นนะคะช่วงนี้ให้แค่ใจเย็นอ่ะพูดง่ายๆในเรื่องความรักนะทุกอย่างคุณผ่านไล่หลื่นเอ็ไล่ ลื่นไหลไปได้ดีนะคะในเรื่องความรักแต่เรื่องสุขภาพร่างกายของชาวราศีตุลในช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับช่องท้องนะคะ อ่าช่องท้องคุณอาจจะไม่ดีเข่าหลังขาไม่ค่อยโอเคเท่าที่ควร นะคะในช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ เงินคุณดีจริงเลยคุณมาโดดเด่นมากแต่สุขภาพก็มาคู่กันกับเงินนะคะดูแลสุขภาพร่างกายนิดนึง ในช่วงนี้นะคะ อืมมันเหมือนถ้าคำกล่าวของคนโบราณเขาก็จะบอกว่าเหมือนอทุกขลาภอะแต่ไม่ได้มีอะไรที่ร้ายแรงนะคะมันผ่านไปได้ทุกเรื่องราวเลยทั้งเรื่องการเงินการงานความรักสุขภาพร่างกายทางออกที่ดีที่พี่ดาจะแนะนำเกี่ยวกับการเสริมดวงก็คือให้ถวายอาสนะนะคะหมอนคู่ แล้วก็ น้ำดื่มถ้าเจอขอทานให้ ซื้ออ่าซื้อน้ำดื่มหรือ ให้เงินเขาเล็กน้อยนะคะมันทำอยู่เรื่อยๆแล้วชีวิตของน้องๆที่เกิดชาวราศีตุล จะ รอดพ้นจากสิ่งต่างๆหรือการงานเจริญรุ่งเรืองมากนะคะเป็นหนึ่งราศีที่น่าจับตามองในเรื่องการงานมากสำหรับประจำเดือนเมษายนนี้ไตรมาสที่สองของประจำปีหกสี่นี้นะ นะคะอ่านะคะ ใครที่มาดูคลิปพี่ดาวันนี้พี่ดากราบขอบพระคุณงามๆเลยนะคะแล้วก็คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ